คนเป็นแม่นะส่วนใหญ่ก็จะจำวันเกิดลูกสาวตัวเองได้อยู่แล้วเพราะว่าคลอดมากับตัวเองนะ
ค่ะ เนาะ
ก็จำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยอ้าววันนี้วันเกิดลูกสาวขี่รถไปซื้อเค้กวันเกิดให้แต่ระหว่างทางเนี่ยนะฮะเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ อ้าว
สุดท้ายยังไงรู้ไหม
ค่ะ
ลูกสาวเนี่ยตามมาเพราะรู้ว่าแม่เนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุอยู่
อืม
ก็เลยต้องเซอร์ไพรส์กันกลางถนนแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันฮะ
ฮัลโหล
โอ้โห
โอ้ยลูกสาวร้องไห้เลยอ่ะ
ต้องเซอร์ไพรส์กลางถนนแบบนี้เลยครับ
แม่เจ็บก็เจ็บแต่แม่ก็คือยังอยากเซอร์ไพรส์ลูกอยู่อ่ะ
บอกกู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนให้ลูกสาวเป่าเค้กวันเกิดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปโรงพยาบาลเนี่ยโอ้โห
ค่ะ น้องก็ร้องไห้อ่ะ
เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังล้มอยู่เลยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหนี่ยังโชคดีนะที่ไม่ได้เป็นอะไรมากมายครับนี่คือภาพความประทับใจฮะที่แม่เนี่ยนะไปซื้อเค้กวันเกิดให้กับลูกสาวใช่ไหมระหว่างทางเกิดอุบัติเหตุครับจุดตรงนี้ก็คือใกล้ๆกับสนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีฮะ
ค่ะ
รถชนกันครับกู้ภัยก็มาถึงครับเจ้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีครับที่ใช้ชื่อว่าณเขตวัยรุ่นบ้านสวนนะครับ คือในคลิปเนี่ยนะฮะเขามาโพสต์แล้วเขาบอกว่าโอ้โหออกเคสนี้แล้วถึงกับน้ำตาคลอเลยทีเดียวฮะเพราะว่าแม่กับป้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อเค้กวันเกิดให้ลูกสาวหวังเซอร์ไพรส์ลูกแต่ระหว่างทางเนี่ยไปเฉี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งมีคนบาดเจ็บทั้งหมด3คนใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมายครับ สุดท้ายลูกสาวเนี่ยนะ ก็นึกว่าแม่เป็นอะไรมาก
อืม
รีบมาดูถึงที่เกิดเหตุครับแต่ทำไปทำมาแม่บอกว่าไม่แม่ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป่าเค้กก่อนแล้วกันแม่เพิ่งซื้อมาแม่
ค่ะ เออ
อารมณ์เปลี่ยนทันทีคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถามว่าเจ็บไหมก็คงเจ็บแหละนะดูรถล้มขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ อืม
นะครับสุดท้ายครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะความรักที่บริสุทธิ์ของพ่อและแม่ครับ เอาหลังจากนั้นครับนักข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับเจ้าของคลิปที่ถ่ายเอาไว้ครับพี่รัฐเขตเนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าเนี่ย วันก่อนนะฮะประมาณวันที่14กันยาเนี่ยนะฮะมีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกันนะฮะมีคนบาดเจ็บ3คนนะครับแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับผู้บาดเจ็บ ยังไงก็ยังไม่ยอมไปโรงพยาบาลครับจะขอให้ลูกสาวเนี่ยเป่าเค้กก่อน ไปฟังเสียงพี่เขานิดนึงครับ
อืม
จักรยานยนต์เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวงั้นเอาเค้กออกมาเป่าที่เกิดเหตุเลยซึ่งลูกสาวก็ไม่รู้หรอกว่าแม่กับป้าไปซื้อเค้กให้ ก็ แม่ก็ทำเซอร์ไพรส์ ก็จุดเทียน เป่าเค้กกลางสายฝนเลย ทั้งแม่ทั้ง
คือตอนนั้นฝนตก
ครับผม ฝนลงเม็ดหนาหนาเม็ดอยู่
แล้วความรู้สึกของลูกสาวเป็น
ก็เขาก็ ซึ้งอ่ะ <laughs> ร้องไห้ ร้องไห้ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะ
แล้วตัวเราที่เรายืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกยังไงครับ
ก็คอเหมือนกันน้ำตาคอเบ้าเหมือนกัน
โอ้ซึ้งเนาะ
ก็ซึ้งอ่ะ
ในมุมของลูกสาวเนี่ยก็แบบก็ดีใจแหละที่แม่ซื้อเค้กวันเกิดมาให้เป่าแต่อีก
ค่ะ
ใจหนึ่งเนี่ยก็คงรู้สึกว่าเป็นห่วงแม่เหมือนกันเนาะ
อืม
นะฮะเป็นความน่ารักน่ารักฮะคุณผู้ชมฮะนี่ก็โชคดีนะอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเรานึกภาพนะสมมติว่าแบบ เป็นอะไรเยอะๆเนี่ยเราก็เป็นห่วงเลยทีเดียวนะเพราะว่ากลายเป็นว่าออกไปซื้อเค้กวันเกิดลูกสาวยังไม่ทันได้เป่าแต่นี่โชคดีมากนะไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะดูสภาพของมอเตอร์ไซค์สิ
ค่ะ ค่ะ อา
ก็พังเสียหายไปพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะก็แม่ก็คือแม่ค่ะรถคว่ำแม่เจ็บขนาดไหนแต่ว่าเค้กหน้าต้องไม่คว่ำ <laughs> เค้กยังสวยเหมือนเดิมแม่ประคองไว้อย่างดีก็ขอให้คุณแม่หายเจ็บเร็วๆนะคะ
<laughs>